วันนี้นานาอยู่ที่คลินิก
ปึ้มโกลบอล
สาขามยองดงค่ะ คลินิกที่นี่ใหญ่จริงๆ เดินเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าเขาต้องดูแลเราดีแน่ๆนะคะ ที่นี่มีล่ามคนไทยประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาเลย พูดไทยได้สบายมากค่ะ แถมยังมีพนักงานที่พูดได้อีกหลายภาษาเลยนะคะ เหมือนมีล่ามแบบแทบทุกประเทศเลยนะคะที่นี่ ระหว่างรอปรึกษาเนี่ยเขาจะมีโซน pop-up ให้เล่นเกมด้วยนะคะ สนุกมากนานาเล่นมาแล้วนะคะ มีแจกของขวัญ มีตู้กดตุ๊กตาให้ฟรีด้วย แล้วก็มีตู้สติกเกอร์ให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วยนะคะ อันนี้เลยนะคะ แบบที่นานาถ่ายมาเนาะ ตอนปรึกษาเนี่ยนานาได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยใช้ของแท้แน่นอนมั่นใจได้นะคะ นานาเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ ซึ่งอายุมากยิ่งเห็นชัดนะคะ
รอบนี้ผู้เชี่ยวชาญเลยแนะนำเลเซอร์ซิลเฟิร์ม
เล X นะคะ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูผิวจากข้างในนะคะ กระตุ้นคอลลาเจน ช่วยเรื่องฝ้ารูขุมขน และสีผิวไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะ ตอนทำเนี่ยเจ็บเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังแบบทนได้นะคะ แต่ดีมากเลยที่ว่าเขาทายาชาให้เยอะนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีเลือดออกเลยนะคะ น่าจะแดงๆนะคะ แต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยความแดงของหน้าเนี่ยก็จะน้อยลงสามารถแต่งหน้าไปทำงานปกติได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนานาได้ทำ Water Full Care นะคะ ซึ่งเป็นทรีทเมนต์เติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่อยากฉีดหน้านะคะ แต่ยังอยากให้ผิวชุ่มฉ่ำสุขภาพดี สุดท้ายเนี่ยมีมาร์กหน้าให้ด้วยนะคะ ปลอบประโลมผิวหลังเลเซอร์คือดีมากค่ะ ใครอยากมาทำหน้าแบบนานานะคะ ที่นี่จะมีส่วนลดให้นะคะ
ส่วนลดพิเศษจะได้รับสำหรับผู้ที่แจ้งว่าตามมาจากคลิปของนานานะคะ
คลินิกปื้มมี สาม สาขานะคะ มีมยองดง คังนัม แล้วก็ฮงเดด้วยนะคะ สวยได้ทุกที่บริการดีทุกที่เลยนะคะ นานาแนะนำมากๆเลยนะคะ ที่นี่ใหญ่แล้วก็ดีจริงๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าหลังจากทำมาได้ สอง อาทิตย์นะคะ หน้าก็จะมีความใสขึ้นนะคะ รูขุมขนก็เบลอลงอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงจุดด่างดำที่เคยมีหลังจากเป็นรอยสิวนะคะ ก็จางไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทำเนี่ยสามารถทักไปถามได้นะคะ หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ นานาจะตอบให้ได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ